เริ่มมาเกมแรกนะครับนะวันนี้ผมก็มากับชุดน้องกระต่ายนะครับนะ
อัลติเมท
ผมก็ดูบทสักแป๊บหนึ่งเห็นว่ามีฮันนี่บีกับจอมตะกาแล้วก็ sniper นะครับ จากนั้นผมก็ปิดไฟมานะแล้วเห็นสีส้มยืนนิ่งๆนะผมก็เลยเดินกลับมาแล้วก็ปาดสีส้มแล้วก็กดดื่มน้ำกระป๋องเพื่อที่จะเอา skill เชิดหุ่นนะครับนะ จากนั้นพอผมเดินไปถึงห้องประชุมนะครับนะ sniper ก็ได้ลากหัวคมๆมานะครับนะ จากนั้นผมก็ว้าเหวครับไม่รู้จะเดินไปทำอะไรผมก็เลยเดินขึ้นไปด้านบน พอเดินขึ้นมาก็เจอคนมายืนมุมศพนะครับแล้วจากนั้นเสียงผู้ก็ได้กด
โอ้เหมือน
report ศพมานะ แล้วการประชุมในครั้งนี้นะครับสีเขียวก็โดนโหวตออกไปเพราะว่าโดนสงสัยว่าสีเขียวเป็นจอมตะกานะ แต่สีเขียวก็ไม่ใช่ตัวแฝงนะครับนะ พอออกจากการประชุมมานะครับตัวแฝงก็ได้ปิดปฏิกรณ์มานะครับผมก็เลยเล็งว่าผมจะเชิดหุ่นสีแดงแล้วให้ไปฆ่าคนอื่นนะ
ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยคนญี่ปุ่น
พอปฏิกรณ์ถูกแก้นะครับผมก็จะเชิดสีแดงไปฆ่าใครสักคนหนึ่งนะตามแผนที่ผมวางไว้นะครับนะ
เฮ้ย ยาบาดมันภารกิจอะไรวะ กดไม่ได้
จากนั้นพอผมเดินลงมากับสีแดง sniper ได้ซูมแล้วยิงนะครับจากนั้นพอผมเดินขึ้นมาก็เจอสีน้ำเงินแล้วสีน้ำเงินก็วิ่งไปวิ่งมานะครับ
ตึกจือ ข้างบน ไง อะไรวะ อ่ากดปุ่มไม่มีปุ่ม
แล้วสีแดงก็พยายามจะวิ่งลงไปนะครับแล้วพอผมเจอสีเหลืองผมก็จะเชิดสีแดงมาฆ่าสีเหลืองนะ
แอบไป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  วะ
แต่ประตูก็ปิดก่อนทำให้ผมฆ่าไม่ได้ผมก็จะเดินลงไปเดินลงไปก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เลยยืนรอนะครับนะไม่รู้ทำอะไร
อะไรวะ
จากนั้นพอประตูเปิดนะครับผมก็ได้เดินลงมากับสีเหลืองนะครับจากนั้นสีแดงก็กินสีเหลืองแล้วผมก็ปาดสีแดงมานะครับนะ
เย้ เย้ลูกคุณมา
แล้วจากนั้นผมก็กด report ศพมานะครับนะ
อ๋อ
จากนั้นผมก็ได้บอกว่าผมเป็นนายอำเภอและยิงสีแดงเพราะว่าสีแดงเป็นจอมตะกะนะครับนะ
อิงต่อหน้าต่อตาฉัน แดงตัดกะ
แล้วเพื่อนของผมก็พยายามโบยให้โหวตสีชมพูออกไปนะครับนะ
ข้าวแดงตัดเจ้าผมจะได้เนี่ย
แล้วตานี้สีชมพูก็ถูกโหวตออกไปนะครับสีชมพูก็ไม่ใช่ตัวแฝงตัวแฝงเหลือสองคนก็ทำให้ลูกเรือกับตัวแฝงเหลือเท่ากันนะครับ
ผม แล้ว ชื่ออะไร
แล้วก็ทำให้เกมนี้จบลงไป
พี่น้ำเงินนี่
ระเบิดระเบิด
แต่เพียงเท่านี้นะครับนะ
ระเบิดชนะ
อืม ไอ้เนี่ย จองของผมไม่ใช่ดีไม่ใช่ดี
เริ่มเกมที่สองมานะครับนะผมก็ได้เล็งว่าจะเชิดใครดีนะครับแล้วก็กดมาดูบทแป๊บหนึ่งเห็นว่ามีฮันนี่บีผมก็เลยจะยืนให้ฮันนี่บีเกาะนะครับ จากนั้นสีแดงเป็นฮันนี่บีสีแดงมาเกาะผมนะครับแล้วสีเขียวเดินตามผมเลยปาดสีเขียวไปเลยนะครับ แล้วก็วางป้ายกันไว้นะครับเผื่อว่าจะมีหมอมาลากศพไปชุบหรือว่ามีคนเดินมาเจอศพนะครับ ผมก็วางป้ายกันไว้ก่อนจากนั้นผมก็เดินหนีออกไปนะครับนะ จากนั้นพอ cooldown การปาดใกล้จะหมดนะครับผมก็ได้เดินมาแล้วก็ปาดสีม่วงมาเลยนะครับแล้วก็โดดท่อหนีไปที่หัวยานนะครับนะ จากนั้นสีชมพูก็ได้กด report ศพสีเขียวมานะครับนะทำให้ตานี้มีคนตายแค่สองคน แล้วเพื่อนเราก็ไม่ช่วยปาดใครสักคนเลยนะครับ แล้วตานี้สีชมพูก็โดนโหวตออกไปนะครับ เนื่องจากวลีเด็ดนะครับตานี้มีหมอนะครับนะ
นี่ครับ สีขาวเป็นคนดีสีขาว
จากนั้นผมเดินมาเจอสีส้มนะครับ ผมก็เลยเชิดหุ่นสีส้มมานะครับ เพราะว่าสีส้มเป็นเพื่อนเราและสีส้มก็ไม่ยอมฆ่าใครเลยนะ เดี๋ยวผมจะฆ่าเองนะ จากนั้นสีฟ้ามิ้นเดินมานะครับ ผมก็เลยให้สีส้มปาดสีฟ้ามิ้นมานะครับนะ แล้วตานี้ก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ ชนะไปด้วยกันสี่คนเลยนะครับนะ อ้ายมาสี่คน
And so, the witch and her dolls lived happily ever after.
เริ่มมาเกมที่สามนะครับนะ ผมก็ได้เห็นว่าตานี้มีไคจูนะ ผมก็เลยวางแผนว่าจะให้ไคจูนั้นเหยียบคนไปสักครึ่งลำก่อน แล้วผมเห็นสีฟ้ามิ้นเดินมานี้ครับ ผมก็เลยปาดสีฟ้ามิ้นมาแล้วนะครับ แล้วจากนั้นผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เดินไปเรื่อยๆ พอผมเดินมาถึงหน้าห้องพยาบาลนะครับนะ ไคจูก็ได้แปลงร่างตามแผนที่ผมวางไว้เลยนะครับนะ จากนั้นผมก็ได้มาแอบที่ท่อห้องพยาบาลนะครับนะ ผมกะว่าจะใช้ความไวในการกดของผมนะครับ โดดท่อหนีไคจูนะ แต่ไคจูก็เหลือสามวิสุดท้ายนะครับนะ ไคจูไม่น่าเหยียบผมนะ ผมเลยปิดปฏิกรณ์ไปนะครับนะ จากนั้นพอผมเดินมาถึงห้องปฏิกรณ์นะครับนะ ผมก็กะว่าจะวางป้ายนะครับนะ แล้วจากนั้นสีชมพูก็เดินวกกลับมาเฉยเลยนะครับ ผมก็เลยรีบวิ่งแบบพี่ตูนนะครับ วิ่งหนีเลยครับ แล้วก็โดดท่อหนีสีชมพูนะครับนะ ผมคิดว่าสีชมพูน่าจะเป็นไคจูนะ แล้วสีม่วงก็กด report ศพมานะครับนะ ทำให้ตานี้ตายไปถึงหกคนเลยนะครับ แล้วเพื่อนเราก็ตายไปด้วยนะ จากนั้นพอเข้าการประชุมนะครับ ผมก็ได้บอกให้ทุกคนโหวตสีชมพูนะครับ แต่ไว้แจ็คก็เดาสีชมพูไว้เรียบร้อยนะครับนะ ผมก็ปลอมบทเป็นวิศวกรนะครับนะ จากนั้นผมก็โหวตสีเขียวไปนะครับ แต่ผลโหวตรอบนี้มันเสมอกันนะ เลยไม่มีใครโดนโหวตออกนะครับนะ พอออกมาจากการประชุมนะครับ ผมก็พยายามที่จะไม่ปิดอะไรนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโปแตกนะครับ จากนั้นสีม่วงก็กด report มานะครับนะ
ผมไว้เองผมไว้ผมไว้
จากนั้นผมก็พยายามทำตัวเป็น innocent นะครับ ไม่ให้ม่วงสงสัยนะ ผมก็เลยพยายามถามม่วงไปนะครับนะ ให้ม่วงตอบตอบม่วงจะได้ไม่สงสัยผมนะ จากนั้นนะครับนะ สีม่วงเขาก็เลือกที่จะโหวตมากกว่านะครับนะ
ต้องโหวตแล้วเอาสีไหน
ผมกับม่วงก็เลยโหวตสีเขียวกันไปนะครับนะ
สีเขียวหรือสีน้ำตาลเนี่ยใครเป็นเนี่ย
แล้วตานี้สีเขียวก็ถูกโหวตออกไปนะครับนะ สีเขียวไม่ใช่ตัวแฝงนะครับนะ ก็ทำให้เกมนี้นะครับนะ เราก็ชนะไปนะครับ
This is no place for children's games.